แน
เอาละค่ะพระเอกของเรามานั่งอ่ยู่ตรงนี้แล้วนะคะ คุณตุ้ยนั่นเองสวัสดี
ครับผม
สวัสดีคร
ค่
สวัสดีครับสวัสดีครับส
ับ
ะวันนี้นะคะพระเอกอย่างคุณตุ้ยมาแสดงหนังดังสุดสัปดาห์นะคะ
วัสดีครับ ใช่
ครับผม
แล้วก็ เอาวิชาจากหนังใหญ่มา
ฮะ
อือฮึ
ดัดแปลงบ้างหรือเปล่าคะคุณตุ้ยสำหรับเรื่องนี้ชื่อเรื่องก็แปลกด้วยเตี้ยเดอะตุ๊กนักสืบตลาดแตก
เออ
ครับผมก็มาสร้างความฮาครับก็
เออ
ค่ะ
โดยมีพี่โขมครับที่ทำ
ครับ
อืม
หนังโหดๆมาก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาทำหนังฮากันได้ขนาดนี้ซึ่งก็
<laughs> อ่า
อา
เป็นการเคาะ
สนิมเหรอ <chuckles>
acting ครับผม ที่เคยเล่นหนังมาเมื่อ
อ๋
ครับ
3-4 ปีที่แล้วฮะแล้วก็
อ
อืม
มาเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเป็นจอเล็ก
ใช
ใช่
ใช่ไหมฮะ
่ซึ่งก็ได้พี่อู๊ดมาฮะ
อืม
อันนี้ฮากันแบบว่าไม่หยุดยั้ง
อ่า
เขาเรียกว่าฮากระจายใช่ไหมแต่เขาบอกว่า
ถูกต้องนะคะ
ใช่
เป็นเตี้ยเดอะตุ๊กนักสืบตลาดแตกคือมันมีเตี้ยกับตุ๊ก
ครับ
ถ้าดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นเตี้ย
ถูกต้องครับ
เออจริงเหรอคะ
นะฮะอันนี้คือต้องยกให้พี่อู๊ด
<laughs>
อ่านิดนึง
เขาครับเพราะ
กล้าพูดเนาะ
ในความ
เออ
ในความไม่สูงของพี่อู๊ดเนี่ยยังมีความเท่และความหล่ออยู่
สูง อ๋อ
อันนี้คือต้องยกให้พี่อู๊ดเขา
นิดนึง
แล้วมันยังไงอะกับเตี้ยกับเดอะตุ๊กนี่คือมันยังไงครับ
เออ
คือมันเป็นเรื่องราวของนักสืบทั้งสองคนที่แบบว่าได้มาจับคู่กันนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ฮะซึ่งก็มีปมของตัวเองทั้งคู่ซึ่งแบบ
อืม
ผมเคยทิ้งคู่หูตัวเองส่วนพี่อู๊ดก็เคยโดนทิ้ง
อ๋อ
โดนคู่หูทิ้งก็เลยมาเจอกันแล้วกลายเป็นการสืบเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธรูปอะไร
อ
อืม
อย่างเงี้ยฮะ
ื
ก็
ม
ครับ
จะออกฮาๆกันซึ่งแบบว่าก็จะโดนพี่อู๊ดปล่อยของอยู่เสมอ
โอ้ยน่ากลัวนะ
เพราะว่าพี่อู๊ดแกของเยอะมาก
ของเยอะของเยอะเขาบอกว่าได้ข่าวว่าทีมงานนี่ก็ต้องเทียบเท่าให้ทุกอย่างเลยนะคะเรื่อง
ฮะ
อือฮึ
ของความหล่อด้วยความสูง
ฮะ ครับผม
อืม
ความเข้มค่ะ
อาเอ๊ะความสูงด้วยเหรอครับ
ความสูงความเข้มนี่เขาบอกแล้วลงตัวมาเป็นคุณตุ้ยกับพี่อู๊ด
ฮะ
อา
คือณตรงนี้ผมต้องยกให้พี่อู๊ดครับเพราะว่าผมยอมพี่อู๊ดจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการแสดงหรือว่า
ยังไงเนี่ย <laughs> จริงเหรอ ค่ะ
ประสบการณ์ครับความ
อืม
อืม
เก๋าคือแบบว่าพี่อู๊ดแน่นอนจริง
ใช่
อืม
คือตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการพบกันครั้งแรกแต่มีความทรงจำที่ดีไปตลอดไปเลยฮะ
ครับผม
อ๋อแล้วเรื่องของมุกล่ะรับส่งมุกยัง
ฮะ
เออ
ไงเห็นเมื่อกี้
แล้วมุกสดเยอะนะพี่อู๊ด
ถูกต้องนะคะ
นี่แห
อะ
พี่อู๊ดนี่เขาตัวส่งมุกอยู่แล้วอืม
ละครับ ทำผมเอาเล่นเป็นหลายเทคเล่นแบบเล่นไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าพี่
เออ
<laughs>
มุกแกนอกแบบว่านอกบท
นอกโบสถ์เนาะ
แล้วเล่นแต่ละครั้งไม่เหมือนกันหรือเปล่า
มากเลยพี่อู๊ด ไม่เหมือนด้วย
ส่วนใหญ่
อืม
ไม่มีนัด
พี่อู๊ดจะเป็นแบบนี้
ไว้ก่อนฮะครับผม
ไม่นัดไม่นัดนะ
นอกจากความฮาความเท่แล้วเรื่องนี้เขาบอกว่ามีผิดคิวด้วยเหรอ
นั่นแหละ
เกือบจะแบบเสียโฉมเลยทีเดียว
ครับผมซึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ไหมฮะ
คือจริงๆด้วย
อืม
นี่คือเสียโฉมมาแล้ว
ในรูป อันคืออันนี้ทำโฉมมาใหม่
อ๋
อ๋
แล้วนะฮะ
อ
อ
ซึ่งก็จริงๆพี่อู๊ดจะโดนหนักกว่าผมเสมอ
ครับ
อ๋อ
เพราะด้วยความที่พี่อู๊ดแกแบบจะเป็นฮาออกฮาๆหน่อยแล้วผมจะ
อืม
อืม
รอดเสมอแต่วันนั้นคืออยู่ในฉากด้วยกันแต่ดันไม่รอดเพราะว่าโดนผิดคิวเพราะว่า
ครับ อ้าว
อ๋อ
มีเหล่าบรรดาเอ็กซ์ตร้าที่เขาปาข้าวปาของมาแต่หนึ่งในนั้นมีล่อนกระด้งมา
เออ
เข้า ก็หม่อมตรงนี้
เออ
<laughs> ซึ่งแบบว่าก็เป็นนอกคิวกันแต่ก็ฮาๆกันแต่อย่างพี่อู๊ดเขาจะโดนไข่
<chuckles> อ๋อ อ๋อนั่นก็
โอ้โ
ปาหน้า
เจ็บอยู่นะ
หเจ็บเจ็บ
หรือโอ้เยอะเยอะมากของพี่อู๊ดนี่โดนเยอะมากทั้งโอ้ยทั้งโดนไข่ทั้งโดนปูนอะไรโอ้เยอะ
เออ เยอะอะใช่ไหมดูนี่จากดูจากความวุ่นวายนะ
โหดูภาพนี่
เนี่ยฮะนี่แหละครับ
คะจากภาพตัวอย่างโอ้โห
ฉากนี้เลยหรือเปล่าฉากนี้เลย
ภาพนี้ฉากนี้เลยครับ
ฉากนี้เลยใช่ไหมคะ
นะฮะ
ครับผม
ที่เละเขาบอกว่ายอมลงทุนเละกันขนาดนี้ยอมเจ็บตัวกันสุดๆขนาดนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยอยากให้คุณตุ้ย
ฮะ
ครับ
นะคะชวนแฟนๆนะคะดูหนังดังสุดสัปดาห์หน่อยนะคะจะออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงคะ
วันที่ 26 นี้ครับแล้วก็ประมาณเวลา
อืม
3:15 น
ครับผม
นะฮะซึ่งก็จะได้มาสนุกสนานกับหนังเรื่องอีกเรื่องหนึ่งในหลาย ๆ ปีที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะและ
ค่ะ
เออ
ที่สำคัญคือเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่อู๊ดด้วย
อ๋อ
อืม
นะฮะเป็นเกียรติมากและได้ที่ผู้กำกับมือดีอย่างพี่โขมนี้นะฮะก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยที่ทำให้
นะคะ ค่ะ
ครับผม
หนังเรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ฝากไปด้วย
อืม
อืมนี่
แล้วกันนะ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ภาพยนตร์นะหนังจอ
ถูกต้องถูก
ฮะ
เล็กนะเขามีละครเล่นเรื่องอะไรครับบอกเขาไปสิครับ
ต้อง
ชื่นชีวานาวีครับผมเป็นเล่นเป็น
แต่ที่
เอ๊ะ
นางเอก
เล่นกับคุณน่ะเหรอคะ
เรื่องอะไรนะครับเรื่องอะไรนะครับชัดๆอ๋
ชื่นชีวานาวีครับ
อ๋
ครับผมเล่นเป็น
อ
อ
นางเอกคุณเล่นเป็นพระเอก
เรื่องนี้เราก็ คู่กัน
ฮะ
จริงเหรอคะน่ากลัวนิดนึงนะคะก็ถ่ายทำไปยังไงถึงไหนแล้วบ้างคะ
ครับผม ฮะ
อืม
คุณตุ้ย
กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้
อืม
ครับ
เท่าที่จำได้ถ้าประมาณวันที่ 27
จริงๆอะทีมงานเขาบอกว่าเปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าพระเอกมาให้คิว
ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่มีคุณตุ้ยอ๋อ
ฮะ
คุณตุ้ยคิวทอง <laughs>
เหรอ ฮะ
เออแล้วผลงานเพลงล่ะครับ
อ่า
ครับตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลไปล่าสุดกับอัลบั้ม
อืม
The Winner Project ครับกับ
ค่ะ
อืม
เพลงอย่ารักฉันเลยกับให้หน้าไม่ให้แต่ใจรักก็ไปเช็คกันดูได้ที่
อืม
www.truemusic.com ครับ
อืมโอ้โหผลงานเยอะมาก
นะคะขอบคุณวันนี้นะคะทั้ง หนังดังสุดสัปดาห์ที่จะชมกันได้นะคะก็ติดตามคุณตุ้ยในหนังดังสุดสัปดาห์ได้ก่อนเลยนะคะรับรองว่าสนุกสนานมากมายแน่นอนกับตอนเตี้ยเดอะตุ๊กนักสืบตลาดแตกนะคะวันอาทิตย์ที่ 26 นี้บ่าย 3:15 น.ทางช่อง 3 ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณตุ้ยมากเลยครับ
ขอบคุณเช่น
ขอบคุณ
เกียรติ
กันครับ
มากๆนะคะ
กมลราชสวัสดีครับแล้วก็เจอ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ
กันผลงานต่อเนื่องกันต่อไป
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาครับพิมพ์ผงาค่าขาแล้วก็จานดารารออยู่ครับ
อืม